สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม รักยาม
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2564 กับผมนายแพทย์ธีระ กลดาเรืองไกร ผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์ ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ในปีที่ผ่านมาเราได้มีการเปิดศูนย์บริการของศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกหลายศูนย์นะครับ จุดประสงค์ของการที่เราเปิดศูนย์ต่างๆเนี่ยเพื่อเพิ่มการบริการให้แก่ผู้ป่วย ด้วยความมุ่งหวังที่เราจะดูแลผู้ป่วยให้ดีขึ้น และเป็นที่พึ่งของผู้ป่วยในบริเวณรอบๆศาลายานี้นะครับ และผมเชื่อว่าน่าจะมีผู้ป่วยจากที่อื่นๆนะครับที่จะเข้ามารับการรักษาที่เราเพิ่มมากขึ้น ในปี 2564 และ 2565 ขอให้ทุกท่านนะครับมีกำลังใจ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับร่วมมือกันนะครับมีความสามัคคีในองค์กร และทำให้ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกเป็นโรงพยาบาลของประชาชนของแผ่นดิน ต่อไปนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วน